เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวของนักเตะที่กำลังจะเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมของเราไปในอนาคตอันใกล้กันก่อนเลย นั่นก็คือในรายของทางจาเรลคอนซาปะกหลังดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง หลังจากสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวเขาไปให้กับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นด้วยสนนราคาในเบื้องต้น สามสิบ ล้านปอนด์บวกกับเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมต่างหากอีก ห้า ล้านปอนด์ตามการรายงานข่าวของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด อย่างไรก็ตามตัวของทางโรมาโน่ก็มีการเปิดเผยต่อไปอีกด้วยว่าหนึ่งในเงื่อนไขที่ทีมของเรามีการแทรกเอาไว้ในการปล่อยตัวนักเตะในครั้งนี้ก็คือการที่เราจะมีออปชั่นในการสามารถจะซื้อตัวเขากลับมาร่วมทีมของเราได้ในอนาคตข้างหน้า ล่าสุดมันก็มีรายงานข่าวจากทางคิกเกอร์อีกหนึ่งสื่อชื่อดังจากประเทศเยอรมันที่ได้คอนเฟิร์มเรื่องดังกล่าวข้างต้นออกมาแล้วขณะที่พวกเขาก็มีการใส่รายละเอียดเพิ่มเติมไปอีกด้วยว่าเงื่อนไขการซื้อตัวทางคอนซากลับมาสู่ทีมของเรานั้นจะอยู่ที่ตัวเลข หกสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์นั่นเอง นั่นหมายความว่าหากตัวของทางนักเตะรายนี้ย้ายออกไปแล้วเกิดทำผลงานได้อย่างเปรี้ยงปร้างขึ้นมาทีมของเราก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อตัวเขากลับมาสู่สโมสรได้แม้ว่าจะต้องจ่ายเงินค่าตัวเพิ่มขึ้นไปก็ตามทีแต่มันก็เรียกได้ว่าเป็นดีลที่ไม่ได้มีความเสี่ยงใดๆเลยสำหรับทีมของเรา ล่าสุดมันก็มีการออกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยจากทางสตีเฟน วอนน็อกซ์นักข่าวชื่อดังจากประเทศเยอรมันที่ซึ่งพวกเขาก็มีการระบุข้อมูลออกมาว่าเงื่อนไขการซื้อตัวทางคอนซากลับมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์นั้นจะยังไม่สามารถใช้การได้ในช่วงหนึ่งปีแรกและเราจะต้องรอในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปเท่านั้นจึงจะสามารถใช้เงื่อนไขนี้ได้และเงื่อนไขดังกล่าวถึงจะมีผลอย่างเป็นทางการนั่นเอง สำหรับตัวของทางคอนซานั้นก็ได้รับการคาดหมายว่าจะมีการเซ็นสัญญากับทางเลเวอร์คูเซ่นยาวนานถึง ห้า ปีด้วยกัน ซึ่งจะผูกมัดเขาไปจนกระทั่งถึงปี สองพันสามสิบ ซึ่งหมายความว่าในช่วง สาม ปีสุดท้ายนั้นทีมของเราจะมีโอกาสตัดสินใจได้ว่าจะมีการดึงตัวนักเตะรายนี้กลับมาสู่ทีมของเราอีกครั้งในอนาคตหรือไม่อย่างไรกัน ไหนๆก็พูดถึงนักเตะที่กำลังจะอำลาสโมสรของเรากันไปแล้วอีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลยก็คือในตัวของทางดาร์วิน นูนเยสดาวยิงทีมชาติอุรุกวัยหลังจากมันดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะได้ลงเล่นเกมนัดสุดท้ายในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลไปแล้ว เมื่อก่อนหน้านี้ตัวของทางฟาบริซิโอโรมาโนอีกเช่นเดียวกันก็เป็นคนออกมายืนยันเลยว่าตัวของทางนูนเยสนั้นได้ตกปากรับคำสำหรับการย้ายไปสู่ทางสโมสรอัสซูล่านาโปลีแล้วดังนั้นมันจึงขึ้นอยู่กับว่าทีมของเราจะสามารถตกลงเรื่องค่าตัวของเขากับทางนาโปลีได้หรือไม่อย่างไรกัน ล่าสุดในประเด็นดังกล่าวข้างต้นทางอัลเฟโดเปดูรานักข่าวคนดังก็มีการออกมาเปิดเผยระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางคอร์ตออฟไซด์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษว่าในตอนนี้การเจรจามันติดขัดอยู่ที่เงินค่าตัวเพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นก่อนที่ทั้งสองฝ่ายนั้นน่าจะสามารถหาข้อยุติร่วมกันได้ ความเข้าใจของผมก็คือนาโปลีต้องการจะจ่ายเงินค่าตัวของทางอดีตดาวเตะเบนฟิก้าที่ตัวเลข สี่สิบถึงสี่สิบสอง ล้านปอนด์นะเปดูล่ากล่าว แต่ทางลิเวอร์พูลต้องการเงินค่าตัวเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อยที่ แปด ล้านยูโรนั่นหมายรวมถึงทั้งเงินค่าตัวในเบื้องต้นและเงินในส่วนของโบนัสเพิ่มเติม จนกระทั่งถึงตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยยังไม่เป็นทางการแต่ทั้งสองสโมสรก็มีการติดต่อในเบื้องต้นแบบไม่มีหยุดมาตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมา นาโปลีเองไม่มีความสงสัยเลยว่าพวกเขามีความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมว่าท้ายที่สุดแล้วจะสามารถหาทางประนีประนอมกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลในแง่ของค่าตัวนักเตะได้ในช่วงเร็วๆนี้แต่จนกระทั่งถึงตอนนี้มันก็ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าทางลิเวอร์พูลจะมีการยอมลดค่าตัวที่พวกเขาได้เรียกร้องไว้ดังกล่าวข้างต้นลงมาหรือไม่อย่างไรกัน จากรายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นก็จะเห็นได้ว่าในตอนนี้มันเหลืออยู่อีกแค่เพียง แปด ล้านยูโร หรือหากเราตีกลับมาเป็นเงินปอนด์ก็จะพบว่าเงินค่าตัวส่วนต่างที่ทางนาโปลีอยากจะจ่ายกับเงินที่ทางลิเวอร์พูลของเราเรียกร้องนั้นมันห่างกันแค่เพียง หกจุดแปด ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทางเปดูล่าบอกเลยว่าสุดท้ายก็น่าจะหาข้อตกลงร่วมกันทั้งสองฝ่ายได้นั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้มันก็มีการยืนยันออกมาว่าตัวของทางนูนเยสพร้อมที่จะเซ็นสัญญายาว สาม ปีกับยอดทีมจากเมืองเนเปิลพร้อมออปชั่นที่สามารถจะขยายเพิ่มได้ในปีที่สี่ต่อไป เมื่อพูดถึงนักเตะในทีมชุดปัจจุบันของเราที่กำลังจะอำลาสโมสรไปในอนาคตอันใกล้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นแข้งขวัญใจแฟนบอลคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางอดัมลัลลาน่าอดีตมิดฟิลด์ของทีมเรานั่นเองหลังจากเราไปเซ็นสัญญาคว้าตัวเขามาจากทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันย้อนกลับไปตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบ ด้วยสนนราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ จากนั้นเขาก็อยู่ค้าแข่งกับทีมของเรายาวนานถึง หก ปีด้วยกันและผ่านการลงสนามในเกมน้อยใหญ่ไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นัดโดยฝากผลงานการทำไป ยี่สิบสอง ประตูในการแข่งขันทุกรายการ จากนั้นตัวของทางลาลาน่าจึงอำลาสโมสรเราไปอยู่กับทางนกนางนวลไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนลงเล่นที่นั่นยาวนาน สี่ ปี ก่อนที่จะมีการย้ายทีมอีกครั้งกลับไปสู่อดีตต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างทางเซาท์แฮมป์ตันเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ หลังจากลงเล่นที่นั่นไปอีก สิบสอง เดือน ท้ายที่สุดตัวของทางลาลาน่าก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการถึงการ retire จากการเล่นฟุตบอลอย่างเป็นทางการด้วยวัย สามสิบเจ็ด ปี ล่าสุดทางเซาท์แฮมป์ตันก็มีการประกาศยืนยันออกมาเพิ่มเติมว่าในตอนนี้ตัวของทางลาลาน่าจะผันตัวจากเดิมที่เป็นนักเตะขึ้นมาทำหน้าที่เป็นโค้ชให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาหลังจากทางเซาท์แฮมป์ตันเองก็เพิ่งตกชั้นจากการแข่งขันพรีเมียร์ลีกไปสู่ลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลหน้า อันที่จริงแล้วในช่วงหลายเดือนสุดท้ายของการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมานั้นตัวของทางลันลาน่าก็รับบทบาทเป็นผู้เล่นควบตำแหน่งโค้ชภายใต้การทำทีมของทางไซมอนลุสผู้จัดการทีมรักษาการตั้งแต่เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาทำให้เขาได้มีโอกาสชิมลางการทำหน้าที่เป็นโค้ชมาแล้วอย่างน้อยๆประมาณ สาม เดือนในถิ่นเซนต์แมรี่ก่อนที่จะถูกโปรโมทขึ้นมาอย่างเต็มตัว แน่นอนว่าประสบการณ์ของทางลันลาน่านั้นน่าจะช่วยทางเซาท์แฮมป์ตันได้เป็นอย่างมากหลังจากเขาผ่านการคว้าแชมป์น้อยใหญ่มาแล้วสมัยที่อยู่กับทางสโมสรลิเวอร์พูลของเราไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพและแชมป์ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเป็นต้น เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ในๆก็มีการพูดมาถึงเรื่องแชมป์ต่างๆนานาที่ทีมของเราทำได้กันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ก็จะมาเกาะติดประเด็นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมานั้นนอกจากแชมป์พรีเมียร์ลีกที่ทีมของเราคว้ามาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศเป็นสมัยที่ ยี่สิบ นั่นก็เป็นสถิติที่สูงที่สุดตลอดกาลอีกด้วย อันที่จริงแล้วทีมของเราก็มีโอกาสที่จะคว้าอีกหนึ่งแชมป์มาครองได้หลังจากกุยทางผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกคาราบาวคัพไปเผชิญหน้ากับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด แต่ท้ายที่สุดทีมของเราก็เป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมาในเกมดังกล่าวข้างต้นด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง โดยทีมของทางเอ็ดดี้ฮาวได้ สอง ประตูจากทางแดนเบิร์นส์และทางอเล็กซานเดอร์อิซักส่วนทีมของเราได้ประตูปลอบใจในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากทางเฟเดริโกเคียซ่าชวดแชมป์นี้ไปอย่างน่าเสียดาย ในตอนนี้เหตุการณ์ดังกล่าวนั้นก็ล่วงเลยมานานถึง สี่ เดือนแล้ว แต่ทางเบิร์นส์เองเพิ่งจะมีการออกมาเปิดเผยให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นในการแข่งขันนัดนั้น และเขาก็มีการพูดพาดพิงมาถึงทางเดอะค็อปหรือแฟนบอลของทางลิเวอร์พูลอีกด้วย เมื่อคุณมองดูย้อนกลับไปคุณจะเห็นได้เลยว่าหากเราไปเปรียบเทียบแฟนบอลของนิวคาสเซิลกับทางแฟนบอลของลิเวอร์พูลแล้ว แต่เมื่อผมพูดอย่างนั้นคุณก็ได้โปรดอย่าเข้าใจผมผิดนะ เพราะลิเวอร์พูลเป็นทีมที่น่าเหลือเชื่อ แล้วพวกเขาก็คุ้นเคยกับการเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหรือการคว้าแชมป์อะไรแบบนี้ ซึ่งเราไม่ได้เป็นแบบนั้นเลย เบิร์นส์กล่าว ผมไม่ได้กำลังจะพูดถึงพวกเขานะ แต่สิ่งที่ผมอยากจะสื่อความหมายก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทีมของเราต่างหากล่ะ ในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศของศึกคาราบาวครับสำหรับเราแล้วมันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะ และคำว่าทุกสิ่งทุกอย่างของผมมันหมายความเช่นนั้นจริงๆ ในทางตรงกันข้ามสำหรับทางลิเวอร์พูลและรวมถึงแฟนบอลของพวกเขา มันก็เป็นการคว้าแชมป์อีกแค่เพียงรายการเดียว แต่สำหรับเรามันคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยสำหรับแชมป์รายการนี้ สิ่งที่ทางเบิร์นส์พูดนั้นก็น่าจะหมายถึงการที่พวกเขาสามารถจะคว้าแชมป์มาครองได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของสโมสรนั่นเอง มันจึงทำให้แชมป์คาราบาวคัพดังกล่าวข้างต้นนั้น เรียกได้ว่ามีความหมายอย่างยิ่งทั้งสำหรับทางสโมสรนิวคาสเซิลสำหรับแฟนบอลของพวกเขาและรวมไปถึงนักเตะทุกคนภายในสนาม ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้พ่อแม่จะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูการปรับทัพของทีมเราในเรื่องของหลังบ้านกันบ้าง หลังจากเราก็เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงในทีมงานสตาฟโค้ชของทางสโมสรมาบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากการที่ทีมของเราเสียทางจอห์นไฮติงกาผู้ช่วยผู้จัดการทีมของทางอาร์เนอร์สล็อตที่ย้ายไปกุมบังเหียนทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศฮอลแลนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยที่เราก็มีการดึงตัวทางโจวานนี่ฟานบรองฮอสเข้ามาทำหน้าที่แทนในตำแหน่งดังกล่าวข้างต้น ล่าสุดมันก็มีการยืนยันอีกหนึ่งตำแหน่งที่สำคัญออกมาหลังจากทางแบร์รี่ลิวตัสอดีตกุนซือของทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของเราก็มีการอำลาสโมสรไปด้วย ซึ่งล่าสุดทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราก็มีการประกาศยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วกับการแต่งตั้งทางร็อบเพจอดีตนายใหญ่ของทางทีมชาติเวลส์ขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีคนใหม่ของทีมเราต่อมาตามลำดับ สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลสามารถยืนยันได้ถึงการประกาศแต่งตั้งร็อบเพจขึ้นมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีแถลงการอย่างเป็นทางการของทีมเราระบุ เพจได้ย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลในฐานะตัวตายตัวแทนของทางแบร์รี่ลิวตัสที่รับใช้สโมสรมาอย่างยาวนานหลังจากประสบความสำเร็จอย่างมากกับการคุมทีมชาติเวลส์ชุดใหญ่มาเป็นเวลายาวนานถึง สี่ ปีและเพิ่งจะยุติเส้นทางดังกล่าวของเขาลงไปเมื่อเดือนมิถุนายนในปี สองพันยี่สิบสี่ ปัจจุบันตัวของทางเพจนั้นอายุ ห้าสิบ ปี และเขาก็มีประวัติที่ยอดเยี่ยมเหลือเกิน จากการนำทีมชาติเวลส์ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ในศึกการแข่งขันชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือยูโร สองพันยี่สิบ เช่นเดียวกันกับการผ่านเข้าไปเล่นรอบสุดท้ายของการแข่งขันฟุตบอลโลกในปี สองพั พันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการได้ไปเล่นฟุตบอลโลกครั้งแรกของพวกเขานับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด กันเลยทีเดียว แรกเริ่มเดิมทีเพจก็ได้ผ่านการเป็นโค้ชให้กับทีมชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีของทางทีมชาติเวลส์มาแล้ว ดังนั้นเจ้าตัวจึงเรียกได้ว่ามีประสบการณ์กับการคุมทีมในระดับดาวรุ่งทั้งหลายมาหลายต่อหลายชุดด้วยกัน นอกเหนือจากการคุมทีมชาติเวลส์ทั้งในทีมชุดใหญ่และทีมเยาวชนแล้ว ตัวของทางเพจเองยังเคยเป็นโค้ชให้กับทีมของทางพอร์ตเวลและทางนอร์ทแฮมป์ตันทาวน์มาแล้วในอดีตที่ผ่านมาอีกด้วย เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ เพราะผมจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับแผงมิดฟิลด์ของเรากันบ้าง วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทีมของเราให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้หลังจากทางไรอันกราวเวนแบกมิดฟิลด์ดัชแมนของเราแม้ว่าเขาจะทำผลงานได้อย่างโดดเด่น แต่เราก็จำเป็นจะต้องหาตัวตายตัวแทนของเขาเข้ามาเพื่อสร้างการแข่งขันภายในทีม และเอาไว้สับเปลี่ยนหมุนเวียนลงสนามในกรณีที่ตัวของทางกราวเวนแบกได้รับบาดเจ็บหรือไม่สามารถที่จะลงสนามได้ ก่อนหน้านี้หนึ่งในคนที่ก็เรียกได้ว่าเป็น backup ให้กับเขาอยู่ ก็คือในรายของทางวัตรุเอ็นโดห้องเครื่องทีมชาติญี่ปุ่น แต่เขาเองก็อยู่ในช่วงท้ายของเส้นทางอาชีพแล้ว ล่าสุดตามการเปิดเผยของทางเลวิสสตีลนักข่าวคนดังจากทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการชี้เป้าออกมาเลยว่า ในตอนนี้อีกหนึ่งคนที่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตมีการวางแผนจะดันเขาขึ้นมาใช้งานเป็นแกนหลักต่อไปในอนาคตข้างหน้า ก็คือในรายของทางเจมส์แมคคอนเนลมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง ที่ซึ่งตัวของทางนายใหญ่ดัชแมนก็เป็นคนขวางการย้ายทีมของเขาหลังจากมองว่านี่แหละคือตัวตายตัวแทนที่เหมาะสมของทางเอนโดต่อไป จากสิ่งที่ผมได้รับการบอกกล่าวมาก็คืออาร์เนอร์สล็อตเป็นแฟนบอลตัวยงของทางแมคคอนเนลเลยนะสตีลกล่าว เขาเป็นคนบอกเองว่าเขาชื่นชอบในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก พวกเขามีโอกาสได้พูดคุยกันในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบห้า ตัวของทางสล็อตเป็นคนบอกกับทางแมคคอนเนลเองเลยว่าหนุ่มน้อยผู้นี้จะสามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกันกับทางวัตรุเอนโดได้สำหรับบทบาทของเขากับทีมในการแข่งขันปีต่อไป ซึ่งมันก็คือในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ทั้งนี้ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วตัวของทางแมคคอนเนลได้ลงเล่นให้กับทีมของเราไป สี่ นัดด้วยกัน ซึ่งนั่นก็รวมถึงการลงสนามเป็นตัวจริงในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกไปหนึ่งเกมอีกด้วย และตัวของทางสล็อตก็ยังเป็นคนขวางการย้ายทีมของเขาในรูปแบบสัญญายืมตัวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะที่ก็ใกล้จะย้ายมาลงเอยในถิ่นแอนฟิลด์ของเราในอนาคตอันใกล้กันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายตัวเก่งจากทางสโมสรเดอะเชอรี่บอร์นมัธหลังจากทีมของเราประเสร็จสิ้นกระบวนการต่างๆในการคว้าตัวเขาไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายการตกลงค่าตัวการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวของทางนักเตะจนแม้กระทั่งทางฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ใช้วลีเด็ดประจำตัวของเขามาแล้วว่า Here we go พร้อมกับระบุไปเลยอย่างชัดเจนว่าในตอนนี้เราพิจารณาได้แล้วว่าเคอร์เคสได้กลายมาเป็นนักเตะใหม่ของทางลิเวอร์พูลไปแล้วเหลือก็เพียงแค่การรอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้น ล่าสุดทางเดวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกเช่นเดียวกันเจ้าของฉายาเทพเดวิดซึ่งปัจจุบันทำงานให้กับทาง The Athletic อีกสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศอังกฤษก็มีการออกมาอธิบายเบื้องลึกเบื้องหลังเลยว่าเหตุใดการที่การประกาศควานคว้าตัวทางเคอร์เคสนั้นจึงมีการล่าช้าออกมา มิลอสเคอร์เคสย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลมันยังไม่เสร็จสิ้นและถูกชะลอออกมาเนื่องด้วยเหตุผลในด้านเทคนิคบางประการที่จำเป็นจะต้องจัดการก่อนนะออนสตีนกล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ The Athletic เอฟ ซี Podcast ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วมันก็เหลือแค่เพียงเรื่องของทางเทคนิคเท่านั้น ดังนั้นเราสามารถคาดได้เลยว่าการประกาศการคว้าตัวเขาอย่างเป็นทางการนั้นกำลังจะตามมาในอนาคตอันใกล้นี้ ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเราอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นในส่วนของเกมรุกกันบ้าง เมื่อทาง ซี เอ็ม Journal สื่อชื่อดังจากแดนฝอยทองมีการตีข่าวใหญ่ประจำวันออกมาเลยว่าลิเวอร์พูลของเรามีการติดต่ออย่างเป็นทางการไปหาทาง Sporting Lisbon เพื่อขอซื้อตัวทางวิกเตอร์เยอเคเรสดาวยิงตัวเก่งของพวกเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากก่อนหน้านี้มันก็เป็นประเด็นปัญหาขึ้นมาว่าทาง Sporting ที่เคยรับปากว่าจะยอมขายตัวของทางเยอเคเรสออกมาด้วยสนนราคา หกสิบ ล้านยูโรและคิดเป็นราว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์แต่พวกเขากลับมีการกลับคำและมีการเพิ่มค่าตัวของเขาขึ้นมาอยู่ที่ระดับ แปดสิบ ล้านยูโรหรือคิดเป็นราว หกสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งนั่นก็สร้างความไม่พอใจให้กับทางเยอเคเรสเป็นอย่างมากจึงมีการประทะคารมกันผ่านสื่อมวลชนออกไปก่อนหน้านี้ นั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลของเรามองเห็นเป็นโอกาสและมีการติดต่อไปเพื่อขอซื้อตัวนักเตะและเตรียมปาดหน้าทั้งทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและทางปืนใหญ่อาร์เซนอล รายงานข่าวดังกล่าวข้างต้นยังได้รับการยืนยันจากทางฟิลิปเป้อันโตนิโอเฟเรราอีกหนึ่งนักข่าวของประเทศโปรตุเกสที่ก็ระบุเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน วิกเตอร์เยอเคเรสเป็นหนึ่งในเป้าหมายของลิเวอร์พูลสำหรับการเสริมทัพในแนวรุกของพวกเขานะเฟเรรากล่าว ดาวยิงทีมชาติสวีเดนอยู่ใน shortlist ที่พวกเขาต้องการจะได้ตัวมาทดแทนของทางดาร์วินนูนเยสอดีตดาวยิงเบนฟิก้าที่กำลังจะย้ายไปอยู่กับทางนาโปลีในประเทศอิตาลี หลังจากทางอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้กระโดดเข้าร่วมวงแย่งชิงตัวนักเตะในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ดูเหมือนว่าจะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ต้องการจะคว้าลายเซ็นของหัวหอกจากทางสปอร์ติ้งลิสบอนรายนี้ด้วย ลิเวอร์พูลมีการติดต่อกับนักเตะมาระยะหนึ่งแล้วและในตอนนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาพวกเขาก็มีการสั่งการให้ตัวแทนของพวกเขายืนยันมูลค่ากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนไปแล้วตามความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับนักเตะ แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ